สวัสดีครับ ผมนายอลงกรณ์ มูลกัน แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวช สามทับหนึ่ง วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น วันนี้จะมาทำการทดลองวงจร H-bridge Control Speed DC Motor ควบคุมด้วย Arduino UNO R สาม ครับ อุปกรณ์มีดังนี้นะครับ มีสายจัมป์ครับ นี่ครับสายจัมป์ตรงนี้นะครับ มีบอร์ด Arduino UNO ครับ volume สิบ เค ครับ หรือตัวต้านทานปรับค่าได้ครับ DC Motor ครับ วงจร H-bridge ครับ ไขควงครับ อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ครับ ยู เอส บี Arduino ครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กครับ ต่อไปจะมาทำการต่อวงจรนะครับ in in หนึ่งนะครับ จากวงจร H-bridge จะไปเข้าที่ขาแปดของ Arduino นะครับ จะใช้เป็นสายสีแดงนะครับ สายสีเขียวครับ จะใช้เป็น จะใช้เป็น in สอง จาก in สอง ไปเข้าขาเก้าของ Arduino นะครับ Input หนึ่ง Input สอง เป็นตัวกำหนดทิศทางการหมุนของมอเตอร์นะครับ ต่อไปนะครับ ช่อง pulse width mod นะครับ ของวงจร H-bridge จะไปเข้าขาสามของ Arduino ครับ ต่อไปครับ ground ครับ จะทำการลง ground กับวงกับบอร์ด Arduino นะครับ แล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อไปทำการเสียบสายเข้าไปนะครับ จาก in หนึ่งนะครับ ของวงจร H-bridge ไปเข้าขาแปด Arduino นะครับ in สอง ก็ไปเข้าขาเก้าของ Arduino นะครับ สัญญาณ pulse width mod นะครับ เข้าขาสามครับ ลง ground ครับ ต่อไปนะครับ จะมาทำการเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ อะแดปเตอร์จะเป็นสายไฟแบบนี้นะครับ บวกลบนะครับ อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับ ใส่ให้ถูกขั้วนะครับ ต่อไปนะครับ จาก volume มาครับ volume สิบ เค นะครับ ขาหนึ่งของ volume นะครับ ก็คือสายสีน้ำเงินนะครับนี่ครับขาหนึ่งของ volume สายสีน้ำเงิน จะมาเข้า ห้าจะมาเข้า ground นะครับ ขออภัยนะครับ จะมาเข้า ground ของ Arduino นะครับ ขาที่สองนะครับ ขาที่สองสายสีดำนะครับ จะมาเข้า เอ ศูนย์ ก็คือ Analog ของ Arduino นะครับ ขาที่สามสายสีส้มนะครับ จะเข้าไฟ ห้า โวลต์ของ Arduino นะครับ เรียบร้อยครับ ในส่วนนี้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะพามาดูโค้ดนะครับ บรรทัดที่หนึ่งนะครับ เขากำหนดไว้ว่านะครับ define นะครับ define port pin เอ ศูนย์ นะครับ เอ ศูนย์ ก็คือ analog นะครับ สัญญาณ analog ที่มาจาก volume ตัวนี้นะครับก็เข้าขา เอ ศูนย์ ของ Arduino นะครับบรรทัดที่สามนะครับ ถึงบรรทัดที่ห้าก็จะบ่งบอกนะครับถึงช่องดิจิตอลนะครับของ Arduino นะครับบรรทัดที่สามนะครับ in หนึ่ง in หนึ่งจาก in หนึ่งจากวงจร H-bridge นะครับ ก็จะมาเข้าขาแปดของ Arduino นะครับ บรรทัดที่สี่ก็บอกไว้ว่า in สองนะครับ input ช่องที่สองก็จะเข้าไปยังขาเก้าของ Arduino นะครับ ช่องที่บรรทัดที่ห้านะครับ ก็จะบอกนะครับ สัญญาณ pulse width mod นะครับ สัญญาณ pulse width mod จาก H-bridge ไปยังขาสามของ Arduino นะครับ นี่ครับ ผมได้ทำการต่อไว้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ลง ground นะครับ ลง ground ปกตินะครับต่อไปนะครับก็จะพามาดูโค้ดอีกนะครับนะครับบรรทัดที่สามสิบเอ็ดนะครับ เขาบอกว่า motor forward motor forward ก็คือหมุนตามนะครับ ก็จะป้อนเลขหนึ่งเข้าไปนะครับ input input หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น high ก็คือหนึ่งนะครับ input สองก็จะเป็น low นะครับนะครับบรรทัดที่สามสิบแปดเขาก็บอกไว้ว่า motor backward นะครับ put สองนะครับ motor backward ก็คือหมุนกลับนะครับ เราจะกำหนดไว้เป็นเลขสองนะครับ เราจะได้ไปป้อนใน Serial Monitor นะครับ บรรทัดที่ สามสิบเก้า สี่สิบ ก็บอกถึงการป้อน low high นะครับ In input หนึ่งก็จะเป็น low input สองก็จะเป็น high นะครับ ก็จะสลับกันกับตัวข้างบนนะครับ จะจะสลับกันกับ forward นะครับ กับ backward จะสลับกัน มาดู stop motor นะครับ บรรทัดที่ สี่สิบห้า stop motor push นะครับ จะใช้เป็นเลขศูนย์นะครับ ก็จะเป็น low หมดนะครับ ก็คือศูนย์ก็คือหยุดการทำงานของมอเตอร์นะครับ ต่อไปเราจะมาทำการ ป้อนดิจิตอลเข้าไปนะครับ กดเข้าไปที่ Serial Monitor ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะครับ นะแล้วก็กดเลขหนึ่งนะครับ กด Enter นะครับ นี่จะ นี่ครับ เราป้อนหนึ่งเข้าไปแล้วนะครับ Motor forward นะครับ เลขหนึ่ง ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ นี่คือเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง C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  W นะครับ C C W ก็ตามโค้ดนะครับ ต่อไปเราจะป้อนเลขสองเข้าไปนะครับ เลขสองกด Enter นะครับ ก็จะสลับกันนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ แอล อี ดี สีเหลืองติด ทีนี้ แอล อี ดี สีแดงติด ก็คือการหมุนกลับ backward นะครับ ต่อไปเราป้อนศูนย์เข้าไปนะครับ ป้อนศูนย์ นะครับ แล้วก็กด Enter นี่ครับ stop motor push นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีไฟติดแล้ว นะครับ ที่ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น แอล อี ดี power ก็คือไฟเข้าเลี้ยงวงจรนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการ ต่อสายมอเตอร์เข้าไปนะครับ บวกลบนะครับ ครับมอเตอร์นะครับ เรียบร้อยครับผม อ่ะเราก็จะมา ป้อนสัญญาณเข้าอีกครั้งหนึ่ง เราจะมาดูการหมุนของมอเตอร์นะครับ ทีนี้เราเสียบมอเตอร์เข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ เราป้อนเลขหนึ่งเลขหนึ่ง forward ก็คือหมุนตามนะครับ กด enter ครับ นี่นะครับ เราป้อนเลขหนึ่งเข้าไปแล้วนะครับ มอเตอร์ forward นะครับ นี่ครับ ดูการหมุนของมอเตอร์นะครับ นะครับการสายหลวมสายนั้นนิดหน่อยครับผม นี่ครับ มอเตอร์ก็จะหมุน นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราป้อนเลขสองเข้าไปนะครับ กด enter ครับ นี่ครับ จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ นี่ครับ ก็จะหมุนเบาขึ้นนะครับ ก็จะหมุนช้าลง นะครับ ปรับความเร็วได้ด้วย volume นะครับ ก็คือสัญญาณอนาล็อกจะมาจาก volume ที่เราปรับนะครับ นี่ครับ ปรับให้เร็วปรับให้ช้านะครับ ขึ้นอยู่กับ volume นะครับ ป้อนเลขศูนย์เข้าไปมอเตอร์ก็จะดับนะครับ ยังไม่ดับเลยเอเวน หลวม นะครับ เราเลขศูนย์เข้าไปกด enter ครับ มอเตอร์หยุดทำงานแล้วครับ กด enter เข้าไปแล้ว นี่ครับ stop motor push นะครับ ป้อนหนึ่งอีกครั้งนะครับ นะครับมอเตอร์สายหลวมนิดหน่อยครับเจออุปสรรคนิดหน่อยครับผม นี่ครับ นี่คือ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เราพาไปดูโค้ดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราหยุดมอเตอร์ก่อนครับ พาเลื่อนดูโค้ดอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับโค้ด นี่คือโค้ดนะครับ เริ่ม นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการทดลองวงจร H-bridge นะครับ Control Speed DC Motor นะครับควบคุมด้วย Arduino นะครับ ก็จะมีอุปสรรคบ้างนะครับในการทำงานก็คือสายหลวมนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่ทำผิดพลาดนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์วิสากุญญาที่ให้คำปรึกษานะครับที่ชี้แนะเป็นแนวทางที่อบรมสั่งสอนนะครับขอบคุณตากล้องนะครับนายกฤษดาวงกานะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ความช่วยเหลือทุกคนนะครับขอบคุณคณะอาจารย์ทุกคนที่ความแนะนำครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ